เธอลองก่อนเลย
เธอกินหรือยัง
ฉันชิมแล้วอร่อยมาก
ฉันจะชิมบ้างแล้วนะ อืมหอมจัง
อร่อยไหม เนอะอร่อยเนอะ
อืม
รสชาติเป็นไง
Pasta ใส่อะไรอ่ะแปลกๆอร่อยนัว
ถามว่าสุกัญญาเศร้าไหม ไม่ หัวหอมล้วนๆ โอเค ได้ ไปลุยกันเลย Come on สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ต่อเนื่องเลยอาทิตย์นี้ ก็อยากจะพลิกแพลงนะครับ อะไรพี่ลงพี่เลนกันไปเรื่อยเปื่อย เบื่อข้าวอีกแล้ว เราก็จะมีเส้น Pasta นะฮะ นี่วันนี้แน่นอนเป็นเมนู Pasta แต่ว่าสมมุติว่าเราหาซอสมะเขือเทศไม่ได้นะ แล้วเราก็ทำยากเหลือเกิน ดังนั้นเราก็อยากจะทานอะไร Pasta ไม่เป็นข้าวอะแต่ว่าเราก็จะมี ใช้ผลิตภัณฑ์ของน้องพรนี่แหละครับเนอะ Pasta เก็บได้นานมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีติดไว้แล้วเราก็ adapt ครับ เพราะว่าเขาบอกเลยว่าอาหารประเภทนี้แล้วแต่คุณเลยครับ รสชาติอยากจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ใจชอบ สุกัญญาชอบของเปรี้ยวๆนะฮะ วันนี้ใช้อันนี้ครับผม <laughs> หลุยกันเลยจ้า นี่เรามี Pasta นะครับ แครอทนิดหน่อยนะครับ หอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียม เตรียมเครื่องปั่นไว้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยดู มีนมนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งผักชีที่เรามีเหลืออยู่ แล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มาลุยกันเลย เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันด้วยเอ้ยเครื่องปั่นเอามาทำอะไรจ๊ะ อ๋อ เราก็จะเอานี่ หอมหัวแดง เอ้ย หอมใหญ่นะครับ กับกระเทียมนะ ใส่ลงไปปั่นก่อนเลยจ้ะ ตอนนี้คือเราใส่ไปห้ากลีบครับผม ทีนี้เราก็จะเอา แง่ขอมีดหน่อย ลูกครับขอมีดหน่อย ใหญ่ไป <laughs> มันใหญ่เกินไปครับ เจ้าจะเป็นนักรบเหรอ อันอันเล็กนี่นี่วางอยู่ในไม้น่ะ เออมา เนี่ยส่งมีดได้ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะเอาหอมนะครับใส่ลงไป ปั่นไป แบบหยาบๆนะ ไม่ต้องปั่นจนละเอียดเนาะ ถามว่าสุกัญญาเก่งไหมไม่ <laughs> อยากทำ หอมเนี่ยใช้ประมาณแค่ครึ่ง ครึ่งลูก เอาละปั่น <laughs> บอกว่าพอหยาบมันจะละเอียดอยู่แล้ว โอ้โห ถามว่าสุกัญญาเศร้าไหม ไม่ หัวหอมล้วนๆ พระเจ้าจอร์จ อือหือ อือหือ รีบทำ ส่วนผักชีฝรั่งและผักชีที่เรารู้จักนะครับ เขาเรียกผักชีอะไรไม่รู้ละ ผักชีอ่ะ เราก็จะใส่ปั่นลงไปถึงเหมือนกัน เดี๋ยว โอเค ได้ ไปลุยกันเลย Come on โอเค เริ่มต้นนะครับ เราก็จะผัดด้วยไฟอ่อนๆก่อนนะครับ เย้ ใส่เนยสิครับเนย อืม เนย เอาเนยใส่ลงไป เย้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องรอเนยละลายจนไหม้นะครับ เอาผักใส่ลงไปเลย ก็คือกระเทียมแล้วก็หอมและแครอทนะครับ โอ้โห ผัดให้เขาเข้ากันเสียหน่อย เย่หอมเนยทีเดียวเชียว ทีนี้เราก็จะเอานมนะครับ ใส่ลงไปครับ ใช้ทั้งกระป๋องเลย Yes อู้เราก็จะเอาน้ำจิ้มซีfood นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป อืม กลัวไม่เข้ม <laughs> สองช้อน คุณยาชอบรสจัดนะครับผม มา น้ำจิ้มซีfood นะครับ ใส่ลงไป คน มันก็ออกน้ำเขียวๆ มีกลิ่นละมุนเปรี้ยวๆหน่อยๆนะครับ แน่นอน เราก็จะต้องพริกไทยดำสิครับ นี่ ใครจะบอกว่าสุกัญญาอุตริก็ได้ครับ ไม่ว่าครับ น้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ สังเกตดูว่ามันจะเริ่มเหมือนข้นๆหน่อยหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวสุกัญญาจะลองชิมหน่อยนะว่ารสชาติโอเคไหม ทำไมไม่เติมเกลือ ทำไมไม่เติมเกลือ เพราะว่าเนยที่เราใส่ไปนะครับ เป็นเนยเค็มเนาะ เนี่ยมันเริ่มข้นนิ้วอ่ะ พระเจ้าจอร์จ พระเจ้าจอร์จใส่ Pasta ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเลยครับ อย่างรวดเร็ว พระเจ้าจอร์จไม่อยากเชื่อเลยว่าสุกัญญาทำให้อร่อยขนาดนี้ แม่เจ้า ดมยัง
ดมแล้วฮะ
ลองดมดู
หอม
<laughs> หอมอ่ะลองชิมครับ
รอมานานแล้ว
อืม
อืม
หาว
นิ่ม
อืม
หอม ชอบหน่อยหน่อยนิ่ม
นุ่มๆมีรสเปรี้ยวนิดๆ
ใช่ หอมอะไรด้วยไม่รู้หอม
นั่นแหละฮะ ง่ายแสนง่ายนะ อย่างที่บอกนะครับ โอ้ ใครบอกว่าเป็นแค่น้ำจิ้ม ไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> ทำหาอาหารได้หลายเมนูแล้วนี่ รู้สึกจะสองสามเมนูแล้วนะ แบบฝรั่งก็ได้นะคะ ได้รสชาติที่แบบตามใจฉันไม่ต้องมาบีบมะนาวใส่อะไรอีกเลยฮะ ขวดเดียวจบเลย เออเออน่ารักมาก ถ้าใครชอบใส่ชีสนะ เอาชีสโรยข้างหน้านะฮะ ก็จะหอมกลิ่นชีส แต่ว่าได้รสเปรี้ยวๆติดลิ้นหน่อยๆด้วย แล้วมันก็มีผักชีสดซึ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าของน้องพร ลิงก์มีอยู่ข้างใต้ครับ คือเก็บไว้เมนูหลากหลายมากๆเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะ เป็นกำลังใจอย่างมาก ช่วยกันเปิดค่าการมองเห็นของคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วชอบเข้าไปอ่านครับ เวลาที่คุณคอมเมนต์เอาไว้ <laughs> ใครลองทำแล้วนะครับ เขียนมาบอกกันบ้าง ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มาฟังกันให้เข้าใจ